ทุกคน
หืม
ไม่มีอะไร
เอา
แกล้งแบบวันนั้นอย่างดี ที่
เออแล้วทุกคนก็ตกใจ
ชอบอย่างเงี้ย
ไม่พี่ออยเล่นใหญ่
เดี๋ยวเล่นใหญ่
อย่าว่าอย่าว่าไม่เอา ขอคนนี้ขอปกป้อง
ประธานขับ
เนี่ยเดี๋ยวกลับไปเพ้อ5 วันอะ
จริง
เดี๋ยวน้องมาก็ไร้ความหมาย
ไม่เคยอ่ะดูรูปผมแต่โพสคิดถึงมัน จริง
แต่
ต้องทำหน้าที่
บอลโลกไหนนะ
เสาร์ปะ
อาทิตย์
เขาไม่รู้ ก็แพ้แล้วเลือกรู้สนใจละ
อะไรนะ
เสียใจ
อะไรนะ
เยอรมัน
เยอรมันไง
ไปบอกคุณตัน
เยอรมันพีทอะ
เชียร์เดี๋ยวนี้
เออเยอรมันพีท
พี่ว่า น่าจะได้อยู่นะ
แชมป์อยู่แล้วอาเจนเล่นไม่ดี
อาเจนเล่นดีกว่ารู้จักฟอร์มเล่นแล้ว
ไม่
เมื่อคืนได้ดูไหม
มันเหมือนแบบมันมีคนเขียนหนึ่งบอกว่าเมสซี่แข่งกับเยอรมันมันก็จริงอะเหมือนเมสซี่แข่งคนเดียวแต่เมสซี่ก็เก่งอะ ก็ได้อะเหมือนแบบไม่ใช่ทีมอาเจนแข่งแต่เป็นเมสซี่
คนเดียว
คนเดียวทีมใช่ไหม
เยอรมันมันเล่นเหมือนระบบอะ
มันเล่นเป็นทีมเว้ยแล้วก็ฟอร์มมันเล่นดีกว่ากัน
โทษครับนันเยอรมัน please ครับ
จ้าของอยู่ก็ว่า
ผมก็เทียน
เยอรมันพีซเยอรมันพีนี่
ใช่ไหมค่ะ
จ้า
เกลียดเนาะเกลียดจังหวะ
เป็นแฟนกันเหรอ
กำลังดูกันอยู่ ตายแล้วผู้ชม นี่คืออีกคู่นึงนะคะ ที่เราทำให้เขามาคบกันอีกแล้วนะคะ คู่อื่นเราก็ทำให้เขาคบกันแล้วนะคะ ก็เลิกกันแล้วยังใคร
ยัง
อยู่
เออ
ชูวับหายไปเลยอะ
ชอบทำงาน
ไม่ถึงซื้อไม่ทัน
เออนางวิ่งกลับมาเลย
อะไรอ่ะ อ้าว
เคยมีกรุงเทพด้วย
นี่คือเหมือนแบบทำงานแล้วก็หนีงานออกมาเหมือนเดิม
มาประชุม
ประชุมนะ ขอร้อง ตอนนี้ที่ว่างจริงประชุมครอบครัว
เสียงสูงเสียง
รับลูกรับลูก รับลูกลูกมาเรียนลูกมาเรียน
ทุกคนเราจะตัดผมนะ
อะไรนะ
เราจะตัดผมนะ
ขายโชว์ด้วย
ตัดโชว์ด้วยตัดโชว์
ตรงนี้แหละ ตอนนี้ตัดตรงนี้ก่อนแต่ให้มันสั้นลง
แต่มันควรจะตัดมันยาวมาก
ตัดได้ปะ ที่นี่เลยนะ
ปะ
ปะ
เจอร้านแล้วเหรอ
เจอจากที่ไหนแล้วจะมีร้านแล้วเหรอ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยแก
แต่พระรามเก้า
นี่ไงพระรามเก้าเซ็นทรัล เดินรอบถึงแล้วเซ็นทรัล เซ็นทรัลเนี่ย
ฝั่งนี้ก็มีมั้ง
มีข้างล่างมี
นี่ยังไม่ข้างล่างอยู่
มีข้างล่างนะแกมีข้างล่างอยู่ค่ะ
มีร้าน
แกจะไปล่างหนังเยจง
เราข้างล่างเนี่ยเราอะ
เป็นไงเยอรมัน คืนนี้
ไม่คิดเลยว่าเราจะเอาตั้ง7 ลูกสงสารเจ้าบ้านบ้าง เฮ้ยกับแต่เองเกลียด
ได้ดูไหมหรือมันดู
ไม่ไหวรอไม่ไหว
ตลกนะ
แต่ไปดูในเนี่ยที่เขาเป็นแบบตอนยิง เสียดายน้องนี่มาไม่ได้ลง
ยิง เราว่าลงก็แพ้อยู่ดีจริงๆ
ไม่ได้พูดนะคะ ใช่
เอาดูพูด
แม่งเล่นเหมือนเล่นคนเดียวอ่ะทั้งสนามอ่ะ
สงสัย
ไงอ่ะ
จะเดินไป น้องเขาจะสูงหน้าตก
เต็มตัวมันน่ารัก
ไม่ผ่าน หน้าตกไม่ผ่าน
พี่ออนให้ไปกอดอ่ะ กอดแทนน้องไง
เร็วพี่ออยเร็ว
พี่บอกอย่าพูดนี่คิดตั้งนานแล้ว
เร็วเร็ว
นี่รอเลย ถ่ายคลิปอยู่ถึงขั้นครวด
เปิดค้างแล้วเนี่ยเร็วพี่ออย
แรง
ต้องทำหน้าที่ขับนัวใช่ป่ะ
อ่ะถือให้อ่ะ
พอคนแกใจเย็น
นวลนำนวลนำเร็ว
หวยอย่าเปิดโอกาสออยมันรออยู่แล้ว
เร็วเร็วพี่ออย
เดี๋ยวสิ
คือที่เร็วคือเมื่อกี้เดินขึ้นไปสั่งข้าวให้แล้วเสร็จแล้วก็อ้าวนั้นเสร็จแล้วพี่แหม่มฝากรับข้าวเดินลงมาไม่
เจ๋งมาก
เอาแล้วพี่แหม่มอยู่ไหนคะตอน
พี่แหม่มรอข้าว
แรงมาก
เร็วอะ บอกพี่แหม่มคะ คือพี่แหม่มทำงานอยู่ตึกไงแล้วพี่แหม่มลาครึ่งวันเพื่อมา
ดูมี something
ก็ถามดิเออถามเลย
ตอนไหนอ่ะ
ถามดิ
ไม่รู้เรื่องเลย
เอากันมานานแล้วเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ย